การขับขี่รถยนต์บนท้องถนนนะครับล้วนแต่มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทั้งนั้นนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราสามารถป้องกันตัวเองได้ขณะขับขี่รถยนต์นั่นก็คือการคาดเข็มขัดนิรภัยครับ
เข็มขัดนิรภัยเป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ฉุดรั้งตัวผู้ขับขี่รถยนต์และผู้โดยสารไว้กับเบาะที่นั่งเพื่อป้องกันร่างกายกระแทกกับรถหรือกระเด็นออกจากตัวรถหากเกิดอุบัติเหตุครับ การทำงานของเข็มขัดนิรภัยเมื่อรถเกิดอุบัติเหตุหรือรถหยุดกระทันหันตัวเราจะขยับไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วกลไกภายในที่เก็บเข็มขัดนิรภัยจะทำการล็อกเพื่อรั้งบริเวณกระดูกเชิงกรานหน้าอกและกระดูกไหปลาร้าทำให้ตัวเราไม่ขยับไปข้างหน้ามากเกินไปนั่นเองครับ ประโยชน์ของเข็มขัดนิรภัยคือสามารถช่วยลดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตของผู้ขับขี่ที่เกิดอุบัติเหตุกระเด็นออกนอกตัวรถได้ถึงหกเท่าครับ
และถึงแม้ว่าการคาดเข็มขัดนิรภัยแบบนี้จะช่วยลดอาการบาดเจ็บจากการเกิดอุบัติเหตุลงได้นะครับแต่อย่าลืมครับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของการขับขี่รถยนต์ก็คือขับรถด้วยความไม่ประมาทนะครับขับให้ถูกกฎจราจรที่สำคัญก็คือตั้งสติก่อนสตาร์ทและเมาไม่ขับนะครับ